เรื่อง เนี่ย เราพาเดินครับ ข้างในพิพิธภัณฑ์นะครับ เพราะถ้าเรารู้สึกว่าถ้าเราถ่ายถ่ายหมดนี่คือ น่าจะเยอะครับ น่าจะ ใช้เวลานานด้วยครับ เพราะนั้น เพื่อนๆที่ อยากจะมานะครับ หรือมาแล้วนะครับ ลองมาชมมาเยี่ยมชมที่นี่มาเยี่ยมดู
สิ่งของที่เคยใช้
อืม เราก็จะพาเดินรอบๆ
เป็นชุดที่เคยใส่
อลังการครับ แล้วก็
มีหุ่นจำลองด้วยวะ
อืม อืม นี่ครับ
จำลองห้องทำงาน เหมือนพระราชวังบ้านเราอะ
เออ
ฟิลประมาณนั้น
ใหญ่ครับที่นี่ เราขึ้นไปดูรูปปั้นทอง
ใช่ที่ชั้นสี่เอ็ด
ครับ
บรอนซ์น่ะ บรอนซ์นี่น่าจะ
อืม เฮ้ยนี่เขามีทหารด้วยครับ
อ๋อฟ้า มันคือสำริด
อืม ใหญ่มาก
แก้ใหม่นะคะแก้ใหม่นะคะรูปปั้นรูปปั้นสำริด สำริดนะหามาแล้ว
<laughs> ข้อมูลผิดพลาดครับ เราก็ไม่เป๊ะนะครับ เรื่องประวัติศาสตร์เท่าไหร่ครับ เพราะเราไม่ได้มีข้อมูลอะไรมาเลยครับ เราแค่รู้ว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่หนึ่งนะครับ ที่ต้องมา ของไต้หวัน
ข้างนอกฝนตก
อืม ฝนตกอีกแล้ว
ฝนตก
โหใหญ่มากครับ ใหญ่จริง เลยเลย
มีทหารด้วย
ใช่ คนจริงนะนะ
คนจริง
ไม่ใช่ตัวแสดงแทน ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อครับทุกคน เราเจอพอดีเลย
ๆถ่าย TikTok ได้
ก็
ไป เมื่อกี้เราขึ้นมาจากไหน
เราขึ้นมาทางนี้ แล้วเราต้องลงทางนี้ป่ะ ลงทางเดิมเหรอ เออ
ถ่ายรูปยังไงอ่ะฝนตกหรือถ่ายตอนฝนตก
เนี่ยเมื่อกี้เราอยู่ข้างบนนะครับ นู่นเลยครับ
ใช่เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้น ที่เรามามา ดูวิวจากมุมข้างนอก
มุมสูงครับ ตอนนี้เราอยู่มุมเตี้ยครับ เราอยู่ด้านล่างนะครับ
ถ้าฝนไม่ตกคนน่าจะเยอะนะเออ
จะดีกว่านี้มากเลย เราจะได้รูปที่แบบดีกว่านี้
นี่พอฝนตก
แต่นี่แหละครับคือเหตุการณ์ไม่คาดหมายครับ ที่เราไม่สามารถจะ
ไม่มีคนเลยอ่ะ
กำหนดอะไรได้เลย นะครับ
เดี๋ยวนะ
อะไรเล่นครับ โต้ลมครับ <laughs> ลมแรงมากครับ <laughs> ดูเลย ดูเลยครับ
มือสั่น มันหนัก ตาดัน
นี่เราอยู่กันที่นี่ครับ
ตาดัน ตาดัน
ไปครับ
มึนหัวว่ะ
ดูครับเพื่อนๆที่นี่แม่งเดาลมไม่ได้แล้วครับ ลมแรง ตอนแรกมาข้างหน้าครับตอนนี้แม่งอยู่ด้านนี้แล้ว ดูกันเลยทีเดียว แล้วก็สงบลงอีกครั้งครับ กว้างมากเหมือนที่นี่เดิน เอาง่ายๆว่าเดินเหนื่อยอะ
บ่อยถือเอง
เดาไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหยุด
หยุดยังอ่ะ
เดี๋ยวลมมาฝนไม่มีอะไรเงี้ย <laughs> คือ สถานการณ์เดายากมาก โอเค ที่นี่เขาทำความสะอาดถนนนี่มีทั้งกวาดทั้งเครื่องเป่านะครับ
อ่ะข้ามถนน
โอเคเพื่อนๆ แล้วตอนนี้เราก็จะไปหาของกินกัน
ไปทางเดิมน่ะ
มาทางไหนกลับทางนั้นนะครับผม ครับ แล้วเราทำอะไรเราเนี่ย เรามาเดินบนถนน
เรารอข้ามถนนไง
ใช่ แต่เรามาเดินบนถนน ขึ้นบนฟุตบาทด้วย ตอนนี้เรากำลังมาหาร้านนะครับ ที่เราจะมากินหาอะไรกินนะครับ
ใช่ใช่ร้านเนี้ยแหละ
โอเคเราเจอร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะกินอะไร
นั่นน่ะสิ กินข้าวหน้าหมูนี้ละหนึ่ง อันนี้ข้าวหมูตุ๋นปะ
โอเคเดี๋ยวเราขอเรื่องเมนูสักครู่ครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
ร้านข้าวหน้าหมูแถวอนุสรณ์สถานเจียงไคเชก ชื่อร้าน จิ่นเฟิ่ง Red Pork Rice เป็นเมนูก็จะเป็นเหมือนที่เขารีวิวมาก็คือเหมือนแบบเป็นพวกข้าวหน้าหมูสามชั้นหรืออะไรแบบเนี้ย อันนี้เราก็ลองสั่งมั่วๆไปนะ เพราะว่าเอ่อ หนึ่งคือเขาเป็นเอ่อ ออเดอร์มันเป็นภาษาจีน
จีนล้วนเลย
เราก็เลยแบบไม่มั่นใจ
มาแล้วครับ
ก็เลยสั่งไป โอเค
Excuse me, enjoy.
อ่า
Thank you
อ่า
มาแล้วครับ
นี่นี่เราได้ถุงมาอย่างหนึ่งข้าวหน้าหมู อันนี้ แล้วก็ อันนี้เป็น
อ๋อ
อ่าโอเค
อันนี้ที่เราสั่งไปนะครับ
ใช่ อันนี้เหมือนจะไม่ถูก
เนี่ย
ตอนแรกตั้งใจจะสั่งซี่โครงหมู แต่นี่คืออะไรไม่รู้
ชี้ชี้ไหมแล้วก็อันนี้
แต่อันนี้เป็น กระเพาะปะอ่า อันนี้ถูกกระเพาะหมู
กระเพาะ เออ
อืม พอข้าวหน้าหมูแล้วก็เหลือ
อะไรอย่างหนึ่ง
บะหมี่ สั่งบะหมี่ไปแต่ว่ายังไม่ได้ เดี๋ยวรอดูก่อน ไหนชิมดิ
ก็รสชาติแบบ original
จืดๆใช่ไหมที่นี่
จืดๆนี่นี่ มันมีเครื่องปรุงนะครับคล้ายๆน้ำส้ม แล้วก็พริกไทย
ไม่ได้แย่
อะไรสักอย่าง
นี่อะไรอ่ะหัวไชเท้าอะดิใช่ไหม
อืมกิน
น้ำมันหกใส่กางเกงปลาแล้วอ่ะเมื่อกี้
เอาเหรอ ซึมไปแล้วเหรอ
หกตรงไหนไม่รู้อ่ะ
ไม่หกไม่โดน
มาเห็นมันหก มันน่าจะซึมแล้วแหละ
ช่างมันคืออะไรไม่รู้นะครับ ยังไงต่อดี
ลองก่อนดิสั่งไปต้องห้าอย่างมันเหลือสองอย่าง
อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนชิโชะเลย ใช่ปะแต่มันมีกลิ่นของ บอกไม่ถูกอ่ะ
อืม ไม่ได้
ออกหวาน เปรี้ยว ได้
ขอชิมก่อน
ออกหวานหวานลิ้นแตก
กลิ่นยามันไม่ได้
I can show you
เรามาเริ่มกันเลย หมดแล้ว
อ่าเริ่มจากอันนี้ก่อนที่เราชม
ถ่ายไม่ถ่ายรูปอ่ะ
เหมือนกินไออะไรที่เป็นของดองของจีนอ่ะ สักอย่าง
น้ำส้มทิ้งน้ำส้มใส่ได้
อืมมาแล้วนะครับที่เหลือครับ นี่ครับ
ห้าอย่างอันนี้คืออะไรอ่ะ มาสั่งอะไรไปไม่รู้อ่ะอันเนี้ย
กระเพาะอะไรสักอย่าง
ซุปหมอ
วุ้นเส้นมันเป็นวุ้นเส้น
เส้นวุ้นเส้นอ่าที่นี่เหมือนชอบกินวุ้นเส้นกันเนาะ อันนี้คืออะไรหน่อไม้หรอ ใช่ไหม
อืมแต่น้ำซุปที่นี่อร่อยน้ำซุปที่นี่เหมือนไทยเหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยวเลยครับ
อืมหน่อไม้ มา อันนี้ผัก
โอเค ครับ ลองดูครับ
เริ่มอันนี้ก่อน
อารมณ์เหมือนผักบุ้งไฟแดง
เออ อร่อย
เออ
ได้
รถนี่ครับ
ขับกลับบ้านเรา
นั่งมุมหลัง
วันนี้ก็เหมือนแบบ บะหมี่ บะหมี่เด็กนะ
จะใส่นี่มากับเลย
ใส่เปรี้ยวๆได้
ใช่ เปรี้ยวหรือเปล่า
ขอมากินข้าวคำแรกในไต้หวันหน่อย อืม ต้องใส่
อะไร ข้าวขาหมูอ่ะ
เออ feel เหมือนข้าวขาหมูอ่ะบ้า
นะครับ
อืม สั่งเพิ่มมา
ได้
บอกเขาเอาอันนี้อีกวัน
Excuse me please ครับ Excuse me
ตอนที่มันแบบเส้นราเมง
อืม
เหมือนเส้นราเมง
ใช่
อุ้ย มาลืมว่ามามีช้อน
อาจจะต้องใส่อะไรเพิ่มอีกบ้าง นี่เดี๋ยวมากินเลยสั่งเพิ่มมา
อ๋อ
ร้อน
อืม อ๋อ
Thank you ได้มาแล้วครับ อันนี้อร่อยนะครับเลยต้องเพิ่ม อืมได้ กินขึ้นไปเป็นแตงแล้ว
แป้งเหรอ
แตงแตงอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่นี่เหรอ
ไม่รู้ว่าแตงปะ แต่รสชาติไม่เหมือนของตัว
ไม่ใช่มะระเหรอ
ใช่ ไม่รู้อ่ะไม่คุ้นเลย
กินได้ปะกินได้
แตงน่าจะแตง
มันกรอบๆอ่ะกรุบ
หน่อย
ๆอืมอร่อย ไม่เอาแล้ว อะไรนะ โอ้มากินจืดๆไปเถอะไม่อยากปรุงเยอะกว่านี้เดี๋ยวมากินไม่ได้ ก็ผิดไม่ได้ แบบแบบเอาที่สุดเลย ไม่ไหวแล้วยอมแพ้แล้วหนึ่ง แต่อร่อยมากข้าวหน้าหมู ผักก็อร่อย number สอง number สามคืออ่า บะหมี่นั้น
อืม
ใช่ ซึ่งตอนนี้เหลือแต่ผัก แต่กระเพาะหมูเขาก็อร่อยนะ ที่นี่ไม่มีกลิ่นคาวเลยแบบ อร่อยอ่ะ นุ่ม ใช้ได้ แต่ว่าตัวของกระดูกหมูอันเนี้ย ตัวเนี้ย มันจะมีกลิ่นของความเป็นเครื่องเทศของคนที่นี่อยู่
อืม
เราก็เลย เอ่อ ขอบาย ไม่ได้จริงๆ ส่วนวุ้นเส้นเนี่ย ตอนแรกอะมันน้อยกว่านี้นะ ตอนเนี้ยมันอืดแหละ
มันอืด
เราก็เลยเดี๋ยวจะจัดการเฉพาะพวกเนื้อสัตว์ละกัน
อืม
เพราะว่าถ้ากินหมดนี่สงสัยได้หลับ แน่นอนนี่เส้น แบบ อืดเลยอะตอนเนี้ย นี่แบบแป๊บเดียวเองนะ มาถึงแบบ ไม่ถึงสิบนาทีอะ วุ้นเส้นที่นี่คงดีมาก อืดจ้ะ แต่ถ้าใครมานี่แบบแนะนำนะ ข้าวหน้าหมู the best number one ดูจากการสดได้
อร่อยครับ กินได้ครับ
<laughs> สดอีกนิดคือเหงื่อออกแล้วอะเหงื่อออกเหม่ง แนะนำให้สั่งไซส์เล็กนะ ถ้าอยากกินหลายๆอย่าง เราดันแบบว่าโลภมากนิดนึง สั่งไซส์ใหญ่มาก็เลยจุก
เราคิดว่ามันน้อย
ใช่
มันดูเหมือนน้อยนะแต่ไม่น้อย อิ่มอ่ะ อ่า
เราจะมาดูกันนะครับว่าหมดหรือไม่หมด
มาทีละอย่างครับ
รายการนัดอีทแหลก <laughs> นัดอีทแหลกแหกไต้หวัน ที่นี่คนเข้ามากินเรื่อยๆเลยนะ
อืม คนเราจะนั่งอยู่ด้านหน้าแต่ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังด้านใน
ใช่ เพราะว่าเราไม่มั่นใจว่าร้านนี้หรือเปล่า เราเลยเดินเข้ามาดูร้านเรา คือสัตว์เรียบ สุดยอด
แต่อันนี้อร่อยอันที่เป็นวุ้นเส้นอันนี้อร่อย กับข้าวข้าวหมูที่ถ่ายให้ดูตอนแรกอร่อย ตอนนี้อิ่ม
<laughs>
แล้วก็ง่วงแล้วด้วย
ตอนนี้เริ่มง่วงอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยว นะ
เดี๋ยวเดินทางต่อดีกว่า
ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์
อีพีนี้ แค่นี้ก่อน อิ่มมาก ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ
ปิ๊งปิ๊ง
เราจะพาไปไหนต่อนะครับ อยากให้เพื่อนๆติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ปิ๊งปิ๊ง
เราจะไปโลกันที่ไหนเราจะไปโลกันที่ใดโลกันที่ใด ไปไกลไปไกลไปไกลพักผ่อนกันตามสบายไว้พบกันใหม่วันนี้ต้องขอ บายบาย